สีขาหน้าหวานค่ะเอาไม่ใช่ค่ะ
อุ้ย
แก๊งสาวสาวสาวจ้า เห็นไหมคะวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เขารู้หมด
สรุปหันมาหนูนั่งปักปักปัก
โอ้ยโอ้โหไม่ทันถึงกี่นาที12,000แล้วโอ้สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะไม่รู้
ของเราดู
วันนี้ใครเชียร์เราบ้างขอเสียงหน่อยใครเชียร์เราบ้างวันนี้
สีฟ้าอ่อน
น้องๆสวัสดีค่ะคือคอมเมนต์มันไปเร็วมากเลยอ่ะคืออ่านไม่ทันจ้า วันนี้สวัสดีค่ะพี่บัว Hello ซีเนม โอ
หิวค่ะใครอยู่อิตาลีส่งข้าวหน่อย
้
กินมาม่า ไปกินมาม่าไหม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หิวมากเลยค่ะ
นี่ที่ไทยกี่โมงแล้วนะ6 โมง 1 2 3อุ้ย5 ทุ่มแล้วว่า5 ทุ่มเหรอคะไม่หลับไม่นอนกันใช่ไหม ยังไม่นอนอุ้ยมีแต่คนไม่นอนนะเธอ
เราก็ไม่นอน
ไหนลองพูดมาซิวันนี้ตอนเชียร์ใครกระโดดใครกระโดดกรี๊ดลั่นบ้านบ้างวันนี้ ไหน เอ๊สวัสดี เป็นยังไงบ้างเมื่อไหร่จะกลับไทยเนี่ยเอ สุรยายืนเป็น background เหรอ โดนถามมา
อะไรนะคะ ต้องยืนให้มันเต็มจอ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกดู นี่ คิดดูแล้วกันยังต้องมาถึงขั้นต้มมาม่านะครับเพราะเรากินข้าวไม่ไหวครับ โอ้ยมีแต่คนดูว่า กรีดกระจายรอยกรีดลั่นเลยโอ้มีแต่คนกรีดลั่นเลย ข้างบ้านบอกเบาได้เบา <laughs> พรุ่งนี้เจออิตาลีแหละแข่งวันสุดท้ายแล้วแหละ พรุ่งนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยกลับมาเพราะว่าต้องรอทานข้าวเย็น2 ทุ่ม นานๆเจจะไลฟ์ทีหนึ่งเอานานๆทีเราจะว่างใช่ไหม
เจไม่ค่อยว่างค่ะ
ใช่ อะไรนะ
เจไม่ค่อยว่างค่ะ
ใช่ไม่ค่อยว่างเหนื่อยแข่งเหนื่อยนี่ขาจะเป็นตะคริวน่องจะแตกแล้ว <laughs>
เจ๊ต้องพักผ่อน
แต่เราจะไลฟ์ใช่ห้องนี้เขารวมตัวเขาต้องปรึกษากันทุกวัน รวมตัวตัวเซตเห็นไหมเขาต้องปรึกษาจะได้ลงไปจะได้เซตปังๆกันทุกคนอ๋อ พรุ่งนี้ 3-0เหรอได้ถ้าพรุ่งนี้นะชนะ 3-0เลยอ้าวเลี้ยงอะไรเราดีให้อะไรเราให้อะไรพูดมาเลยเดี๋ยวจะแคปหน้าจอเลยใครพูดอะไรไว้เดี๋ยวจะแคปหน้าจอเลยเนี่ย
กำลังจะรวมตัวกันค่ะ
ขอแม่แกอะไรพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
รับตำแหน่ง
ว่าไงจ๊ะพรุ่งนี้มาสุดท้ายแล้วสู้สู้ตายค่ะสู้ตายจ้า เย่เย่เย่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน
ดึกแล้วเหรอ อืม5 ทุ่มแล้วโอเค
มีคนแอบคุยกับแฟน
5 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
ใช่วันนี้แคนาดาก็ error ด้วยแล้วเขาก็ไม่เคยเล่นกับทีมเอเชียไงเขายังไม่เคยเล่นกับเราเราพอมาเล่นกับเรามันเป็นเรื่องธรรมดาคนที่แบบไม่เคยเล่นแบบเจอกับทีมที่มีรูปแบบผสมเยอะๆเขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะ เขาก็จะงงๆหน่อยแล้วเขาก็จะอารมณ์เสียด้วย
โอ้โห
<laughs> ได้ยินอะไรนะได้ยินแจ้พูดว่าเขาเสิร์ฟอ่อนแรงเหมือนขาทีมเรา
แบบอะไร
<laughs> อ้าวจริงเหรอได้ยินด้วยเหรอ ไม่นะแอบกระซิบอยู่นะพูดกระซิบอยู่นะได้จริงเหรอ
พี่คุณพี่จะดูเจ๊ไลฟ์ทำไมคะเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ให้ดูคอนเทนต์
อ้าวอ้าว
อ๋อ
อ้าวกุนนี่เขาแบบว่าเขาแอบดูเราไลฟ์สดอยู่นะครับกินมานี่
เราอยู่ตรงนี้จะไปดูเขาไลฟ์
ไปบีชไหมวันนี้ไปจ้าพรุ่งนี้เราไปบีชด้วยครับพรุ่งนี้เราแข่งเร็วครับมีเวลา
แอบ คุณกิงโสคุยกับหนุ่มเชียร์ อะไรนะคะ คุณกิง
เลยให้ประสาทเลยแล้วจริงเหรอประสาทนะอย่ามาหลอกเรานะ
โสคุยกับหนุ่ม 15 นาที
ผิดไม่มีท่า
รักกัน15 นาที
พวกพี่ก็สื่อว่าโอ้ไหนๆไอ้ปูละมงลงแล้วน่าจะเข้ารอบ final ให้ปูอีกนิดนึงอ่ะโอ้ยคิดช้าไปนิดนึง
อยู่อีกเท่าไหร่คะ15 วันเหรอคะเขาจะโค
พี่ปูอยู่ต่ออีก15 วันเนี้ยโอ้โห พรุ่งนี้เจเจเซิงด้วยนะโอ้ถ้าชนะนี่เซิงเลยแหละ
เจ๊ดูรุ่นน้องด้วยนะคะ
ไหนอะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะฮะ
รุ่นน้องกัน
ไอ้โน้ตไปไหนสุทัศตา ว่าไงจ๊ะ เหลือกี่นาทีจ๊ะสุทัศตา โอ้เสียงแหบเลยอะตะโกนดังมากจ้าแหม พี่ปูมงลงพี่ปูมงลงจริงเนอะอาทิตย์นี้พีคมากครับกล้ามเนื้อกำลังมากล้ามเนื้อกำลังมา นางเนี่ยชนะเนี่ยจ้า ถ้าซ้อมไปก่อนคะแนนอยู่หัวตารางแน่ๆเลยเนี่ยถ้าเราซ้อมไปเราอาจจะเข้ารอบ final ก็ได้
เฮ้ยพี่รันส่งรูปแล้วอ่ะ จริงเหรอคะ
แค่นี้ก็โอ้โหขาจะเดินไม่ไหวเลยแหละ
ดูก่อน
กว่าจะครบ5ได้ขาจะเดินไม่ไหวแล้วจ้า เจเจไม่มี TikTok อ่ะ วันนี้เน็ต10 บาทแรงกว่า9 บาทนี้นึง ไหน เขียนคิ้วแล้วขึ้นมาเอง เขียนสิคะเราต้องเขียนคิ้วค่ะพี่เนตสวัสดีค่ะ ดึกแล้วนะทำไมยังไม่นอนคิดถึงหนูแล้วสิ ตากล้องแกงมากกว่านี้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เนตคิดถึงนะคะ นัดคิวลงกายภาพได้ไหมขาจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เย้ เอาพร้อมแล้วจ้า ไปแล้วนะวันนี้มาให้แค่นี้ก่อนวันนี้มาต้อง2 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดต่อนะ
น่ารักจัง
รอเราด้วยนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าคิดถึงมากดูแข่งสนุกมากขอบคุณค่ะพี่เนตบ๊ายบาย
แป้งสงสารลูกเลย
รีบเข้านอนกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งกี่โมงเนี่ยเรา1 2 3 4 5 6 โมงจ้า พรุ่งนี้6 โมงนะบ๊ายบายรอเชียร์เราด้วยนะ บ๊ายบาย